ก็สวัสดีกับเช้าวันที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบ นะครับ กับการเดินทางเช้านี้ เวลาออกเดินทางก็ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ จะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดลำปาง ตอนนี้ก็ออกเดินทางไปหาพี่เบิร์ดนะครับ อยู่ที่แถวๆนนทบุรี อ่านี่ก็เป็นวันหยุดยาวนะครับ แต่ว่าการเดินทางออกตั้งแต่เช้ามืดก็จะพบว่า รถค่อนข้างจะโล่งนะครับ รถไม่ค่อยติด เราก็เลยอาศัยช่วงนี้แหละครับ เดินทาง ตอนนี้ก็มาเจอกับพี่เบิร์ดนะครับ ก็มาแพรอินเตอร์คอมกันก่อนเพื่อคุยกันนะครับ ระหว่าง ไรเดอร์ เส้นทางที่เราจะเดินทางในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นในนะครับ วิ่งผ่าน จังหวัดอยุธยานะครับ อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานีนะครับ แล้วก็วิ่งเส้นในไปเรื่อยๆ จนไปโผล่สายเอเชียที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ บรรยากาศของเราตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วนะครับ อยู่กันที่ ปทุมธานีครับ กำลังจะเข้าสู่อยุธยา เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมพวกเราชอบวิ่งกันเส้นนี้ เนื่องจากถนนมันค่อนข้างโล่งนะครับ รถไม่ค่อยเยอะ มันสามารถทำให้เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ แบบผ่อนคลายนะครับ ไม่ต้องเครียดกับรถติดหรืออะไรต่างๆ ตอนนี้ก็ ติดไฟแดงกันสักหน่อยครับ ก็เจอ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไรเดอร์เดินทางออกจากกรุงเทพกันมากมายนะครับในวันนี้ ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาชมมุมมองครับ เอากล้องส่องไปด้านหลังนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ แดดกำลังอ่อนๆสวยงาม ตอนนี้ก็ ให้พี่เบิร์ดแวะเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ ออกเดินทางลุยกันต่อครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตจังหวัดอ่างทองแล้วนะครับ ก็เป็นถนนสองเลนสวนนะครับ ก็ทำความเร็วกันได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ว่า ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ ขี่ชิลๆ วิวใหม่ที่เราไม่เคยเห็นนะครับ เราก็จะไม่เบื่อกับเส้นทางและก็จะไม่ค่อยง่วงนอนนะครับ ปกติถ้าเราขี่สายเอเชียก็จะทำความเร็วนะครับ แต่ก็มันจะเจอแค่ทางตรงครับกับ รถที่ติดนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่า ทางมันน่าเบื่อนะครับ วันนี้ก็เลยลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง ก็ สนุกกับเส้นทางไปอีกแบบครับ แล้วก็เจอวิวที่แตกต่างครับ ถึงถนนจะไม่ได้กว้างและทำความเร็วได้ไม่มาก แต่ก็ไม่น่าเบื่อครับ เพื่อนๆท่านไหน จะเดินทางนะครับ ขึ้นสายเอเชียสายเหนือ ลองเปลี่ยนมาวิ่งเส้นในดูบ้างก็ได้นะครับ อาจจะ พบกับระยะทางที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่บรรยากาศนี่ผมบอกเลยว่า เปลี่ยนไปจากเดิมครับ ทำให้เราไม่เบื่อและไม่จำเจกับการเดินทางขึ้นเหนือ เราก็เดินทางกันมาได้สักพักนะครับ ประมาณ สองร้อย กว่ากิโลเมตร ก็เข้ามาสู่เขตจังหวัดของ อุทัยธานีนะครับ
น้ำไม่นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อืมอุทัยครับ อำเภออะไร
กินข้าวเช้ากันก่อนนะฮะ วันนี้ขี่เส้นในมา ก็มาแวะเซเว่นนะฮะ น้ำมันยังไม่หมด เดี๋ยวไปต่อครับ มากัน สองร้อย กว่าโลแล้ว
อีกร้อยโลก็ถึงแล้ว ร้อยกว่าโลก็ถึงปั๊มก่อนขึ้นช่องเย็น
ก็หลังจากกินข้าวกันอิ่มนะครับ ก็ออกเดินทางกันต่อครับผม เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราในการกลับลำปางยังเหลืออีกไกลนะครับ ก็ต้องรีบออกเดินทางกันต่อครับ บรรยากาศก็ดูชิวๆนะครับ ขี่กันประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ ไม่เกินนี้ อยู่ที่ไหนแล้วครับพี่เบิร์ต
เราอยู่คลองลานกันแล้วครับ
ตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเนี่ย ช่องเย็นกัน
เดี๋ยวใช้คลิปเก่าแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจขึ้นแล้ว
นะครับผม
ก็แวะเติมน้ำมันพักรถแป๊บหนึ่งนะครับ ขี่เล่นกันมาเรื่อยๆ
หาทางแปลกๆ
วันนี้มาเส้นในครับมาแปลกๆ ยังไงอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับ โอเคครับ หลังจากพักเติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำนะครับ พักร่างกาย แวะดื่มน้ำที่เซเว่นอีเลฟเว่น แถวทางขึ้นช่องเย็นนะครับ เราก็ออกเดินทางกันต่อครับ กับเส้นในพาเพลินของเรา ก็ลัดเข้าหมู่บ้านไปเรื่อยๆครับ ถนนหนทางก็ เป็น ป่าบ้างเป็นสวนบ้างนะครับ สลับกับชุมชนเป็นระยะระยะ มีรถสวนบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นรถของชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวไม่มีเลย ก็ขี่มาเพลินๆนะครับ ก็เลยอินเตอร์คอมให้พี่เบิร์ดขี่มาเทียบด้านข้าง แล้วก็หันกล้องไปหา ก็ขี่กันมานานแล้วฮะ <laughs> เบื่อๆ ก็มา ถ่ายวิดีโอเล่นกันสักหน่อย สลับกับการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ มาเส้นไหนก็จะมีพวกโค้งพวกอะไรให้เล่นบ้างนะครับ พอหอมปากหอมคอครับ ให้หายง่วง ก็ขี่เพลินๆกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็เจอกับอุโมงค์ต้นไม้ครับ ร่มรื่น สวยงาม สดชื่นครับ เขียวชอุ่มครับฤดูนี้ ก็ตาม จี พี เอส กันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาสู่ถนนสายเอเชียแล้วนะครับ ออกมาก็เจอสะพานวังเจ้าเลยนะครับ เราก็เข้ามาสู่จังหวัดตากกันแล้ว ก็ลองสลับให้พี่เบิร์ดขึ้นมานำบ้างนะครับ เป็นระยะระยะผลัดกันนำผลัดกันตามครับ วิดีโอจะได้ไม่เหงานะฮะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดตากครับ ถิ่นเก่าที่เราคุ้นเคยครับ เพราะว่าผมกับพี่เบิร์ดเรียนจบกันที่มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาตากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะครับของตาก สมัยก่อนสมัยเรียนนี่ขี่รถมาเล่นกันแถวนี้บ่อยครับ ตอนนี้ก็ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำปิงมาแล้ว เราก็จะไปถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดตากนะครับ สะพานแขวนนั่นเอง ข้ามแม่น้ำปิง ใครมาเที่ยวจังหวัดตากก็แวะมาถ่ายรูปแวะมาชมวิวกันได้นะครับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางเข้าสู่จังหวัดลำปางต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านหน้ามหาลัยก็ยกมือไหว้พระกันสักหน่อยนะครับ ถิ่นเก่าของเราเอง
นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อืมอยู่ตากแล้วครับเลยออกตากมาแล้ว
เลยปากทางเขื่อนมาแล้ว
เลยปากทางเขื่อนมาแล้วใช่ใช่ใช่
มาไว้กินก๋วยเตี๋ยวกัน
ก๋วยเตี๋ยวครับอืมเดี๋ยวมาลองดู
อยู่ริมถนนเลยนะครับ
ลองลองลองเดี๋ยวลอง
ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวของเรา
มาแล้วครับ
โอ้โหเทียบกับมือฮะ ไหนนะครับพี่เบิร์ต
เริ่มเลย
พี่เบิร์ตสั่งอะไรฮะ
อ่าเส้นเล็กเอ้ยมีเหลืองต้มยำ
เป็นหมี่ขาวต้มยำนะฮะ ชามเบ้อเริ่มเลย
แล้วมี
เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะฮะอืมพี่เบิร์ตชิมให้ดูหน่อยฮะ จะปรุงไหมฮะ หรือชิมก่อน
ชิมก่อนอืม
เป็นไงบ้างฮะ
ใช้ได้ใช้ได้อร่อยครับอืมไม่ไม่ต้องปรุง
อืม กรอบขนาดนั้น เดี๋ยวยังไงกินข้าวกันก่อนนะครับ หลังจากกินอิ่มแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางกันต่อมาถึงยังจังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็แค่ทำเวลาขี่กลับบ้านนะครับ เพราะว่าออกกันมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ปาเข้าไปประมาณบ่ายสามแล้วนะครับ ยังเพิ่งเข้าเขตจังหวัดลำปางเองเป็นไรเดอร์ขาเลาะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่รีบนะครับ ขี่ชิวๆ slow life ไปเรื่อยๆของเราครับตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็เลยต้องทำเวลากันสักหน่อยครับ กับถนนสายเอเชียที่พวกเราคุ้นเคยกัน ตอนนี้ก็จะขยับความเร็วมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เพิ่มความเร็วขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ เพื่อทำเวลา แต่ก็ไม่เร็วจนเกินไปนะครับ เอาแค่พอดีพอดีครับ เป็นความเร็วที่เรารู้สึกว่าพอมองถนนมองโค้งอะไรได้ชัดนะครับ ไม่อันตรายจนเกินไปครับสำหรับคนที่ขี่ประจำแบบเรานะครับระหว่างทางก็เจอฝนกันนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นร่องฝนเพียงเล็กน้อยครับ ก็ขี่ฝ่ามาไม่เกิน สอง กิโลเมตรก็หยุดแล้วนะครับ ก็พอให้ชุ่มฉ่ำเย็นสบายกันไปนะครับ ก็บรรยากาศก็กำลังดีนะครับ ขี่เข้าเขตลำปางมาตอนเย็นๆ รถไม่เยอะครับสายเหนือ ทางก็ค่อนข้างดีนะครับ ขี่กันมาได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดเกาะคาแล้ว อีกประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรก็ถึงตัวเมืองลำปางแล้วนะครับ และเราก็เข้ามาถึงจังหวัดลำปางแล้วนะครับ สังเกตได้จากหลักกิโลเมตรยักษ์เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งผ่านหน้าบิ๊กซีครับ รถติดกันยาวเลย นึกว่าวันนี้จะมีด่านตำรวจนะครับ ไม่มีแค่ติดไฟแดงเฉยๆนะครับ ผมกับพี่เบิร์ดก็ได้แยกทางกัน ตรง ใกล้ๆเซ็นทรัลนะครับ ผมก็เดินทางกลับบ้านของผมต่อครับ บ้านพี่เบิร์ดจะอยู่ อำเภอแจ้ห่มนะครับ จังหวัดลำปาง ส่วนบ้านของผม อยู่อำเภอเมืองครับ แต่จะเป็น นอกเมืองนะครับ ไปทางอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางครับผม ใคร มาเที่ยวลำปาง มาเที่ยวน้ำตกแจ้ซ้อนก็จะผ่านทางบ้านผมนะครับ ถ้ามาทางอำเภอเมืองไปอำเภอเมืองปานนะครับ แสงกำลังสวยเลยครับยามเย็น ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ ก็ขี่กันมาชิวๆครับ เส้นทางถนนที่คุ้นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เวลากว่าหกโมงเย็นแล้วนะครับ ยังไม่ถึงบ้านเลย ตอนนี้ออกบ้านมาเกิน สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ถึงจุดหมายสักที สไตล์ Slow Life Rider ครับ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็จอดนะฮะ หิวก็กินครับ ขี่เร็วไม่ใช่เราครับ ขี่นานใช่เราแน่นอน ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเรา ตอนนี้ก็เดินทางใกล้ถึงบ้านของกระผมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเราก็จะทำคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ชิลๆเล่นๆอย่างนี้นะครับ ให้ติดตามกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง YouTube ช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ กับกลุ่ม Slow Life Rider แล้วก็ติดตามพวกเราได้ทาง Facebook นะครับ Slow Life Rider และอย่าลืมกดติดตามให้ช่อง YouTube ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ Slow Life Rider แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ